สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดนานๆทุกคนนานๆกดเยอะๆมั่วไปหมดละ ลิ้นพันกัน วันนี้เรามากวนห่อหมกกันค่ะ หลังจากที่ดิฉันว่างจากการทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ กวนห่อหมกกันไปดูค่ะ ว่ามีเรื่องอะไรมาเล่าสู่กัน ค่ะ ที่จริงข่าวแรกทุกคนคงรู้กันแล้วนะคะ เพียงแต่ดิฉันเอามาให้ดูว่าไอ้ขาหมูเนี่ยทำคลิปก่อนที่จะไปขึ้นศาลขอแรงใจขออย่างงู้นอย่างนี้ จากนั้นก็หายเงียบไปนะคะ หายเงียบไปจนมีข่าวของพวกเราออกมาก่อน จากนั้นค่อย เอ่อ จากนั้นเนี่ยเขาค่อยมาทำคลิป เอ่อ บอกเล่า นะคะ ข้อเท็จจริงว่าศาลวันนี้ศาลว่ายังไงศาลมีเมตตายังไง ทำอีกสองคลิปขนาด ถ้าจะดูให้ดีแล้วฟังให้เข้าใจนะคะ วันนี้เขาจ่ายไปเกือบแสน จริงๆไม่ถึงหรอก ห้าหมื่น หกหมื่น หกหมื่นห้า นะคะ ห้าหมื่น ค่าปรับอีก เอ่อ หมื่นห้า สินไหม แล้วก็ยังค้างอยู่ สามหมื่นห้า รวมเบ็ดเสร็จแล้วในที่เขาจะต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยก็คือ แปดหมื่น ตอนนี้จ่ายไปส่วนหนึ่งก่อน ยังค้างอยู่แล้วก็ต้องไปคุมประพฤตินะคะ ขณะที่ไปคุมประพฤติยังพูดจาทำนองว่าไม่ได้สำนึกนะคะ ไม่ได้สำนึกว่าแทนที่จะบอกว่าเอออย่าไปล่วงละเมิดใครนะ อย่าไปอย่างนี้นะ แต่บอกว่าอย่าไปเอ่ยชื่อใครตรงๆ คือถ้าจะด่าใครจะล่วงละเมิดใครอย่าเอ่ยชื่อนะ เดี๋ยวจะโดนแบบผม นั่นคือไม่มีความสำนึก การกระทำผิดของคุณ คุณจะเอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อ คือคุณสารเลว คุณกระทำผิด คุณทำร้ายคนอื่น แต่คุณกลับมาบอกว่า คือมึงจะทำร้ายใครก็ได้ อย่าให้เขา เหมือนกับว่ามึงจะทำเหี้ยยังไงก็ได้ แต่อย่าให้เขาจับได้ ว่างั้นเถอะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่สำนึกนะคะ ดิฉันเลยให้ดูภาพที่สองว่า เขายังไม่รีบออกมาบอกอะไร แปลว่ายังต้องมีภาระ ยังต้องมีพันธะ ยังต้องมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำ แต่หลังจากนั้นนะคะ ทำคลิปแรกก่อนไปศาล คลิปสองออกจากศาล คลิปสาม ไปคุมประพฤติ คืออย่างน้อยจะไปทำเหี้ยทำเลวอะไรก็ตามที ถูกศาลตำหนิ ถูกด่าทออะไรก็ตามที กูขอคอนเทนต์ไว้ก่อน อย่างนี้เรียกสำนึกไหมคะ ไม่ค่ะ ไม่เลย ส่วนไอ้ไหลวันนี้ทำคลิป สองสามคลิปนะคะ เน้นแต่เรื่องเงิน สามหมื่นห้า สี่หมื่น ไอ้เสื่อม สามหมื่นห้าเนี่ยพยายามที่จะพูดว่าลูกของย่าอาชินะคะ ลูกสะใภ้ของย่าอาชิเขาเป็นลูกล่ามลูกอะไรก็หมายถึงเหมือนกับเป็นลูกบุญธรรม ลูกยกให้ลูกอะไรแบบนี้นะคะ คือนับถือกันเป็นแม่เป็นลูกในตอนแรกฝั่งย่าอาชิเนี่ยอยู่ฝั่งสาวิตรี แต่ตอนหลังเนี่ยมาออกจากฝั่งสาวิตรีเพราะอะไรไม่ได้ประโยชน์อยากให้สาวิตรีรับทำหนังตัวเองอยากเล่นหนังอยากได้เงินอยากนู่นอย่างนี้พอสาวิตรีไม่เอาก็เลยไม่มีประโยชน์อะไรที่อยู่กับสาวิตรี คือทั้งแม่ทั้งลูกสะใภ้ลูกชายเหมือนกัน อยู่กับสาวิตรีในตอนแรกเป็นเรื่องปกติเพราะได้ประโยชน์จากอะไรหลายๆอย่างพอมีคดีก็ยังอยู่กับสาวิตรีในตอนแรกแต่พอสาวิตรีไม่โปรโมทไม่ทำตามที่คนพวกนี้อยากได้เขาก็ออกไปไปอยู่กับฝั่งไอ้พวย ไอ้ไหลก็เอามาเล่าว่าเป็นเพราะเงิน สามหมื่นห้าพัน ตัดลูกตัดแม่แม่ล่ามลูกล่ามกัน มันก็เป็นปกตินะคะบางทีเราไม่เห็นว่าใครไปใช้อะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอเรารู้ว่าอีย่าอาชีเนี่ยตอนแรกนะคะมีการแก้บนมีการอะไรยังไงแดกหัวคิวทุกอย่าง ทุกคนเขารู้ค่ะในหมู่บ้านนั้นเขารู้ใครเป็นใครอะไรยังไงใครไปแย่งผัวชาวบ้านใครแดกหัวคิวใครตั้งวงการพนันใครเป็นเจ้าหนี้ในวงการพนันทุกคนรู้หมด เพราะฉะนั้นจัดงานเล็กๆน้อยๆไม่กี่วันมาช่วยมาดูแลถึงเวลาจะมาเอา สามหมื่นห้าพัน แล้วโดยที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยบางทีคนที่เขาจนอยู่เขาก็นึกเหมือนกันว่าเฮ้ยกูจะเอาจากไหนมาจ่ายวะแล้วมันมีหลักฐานอะไรไหมแต่ที่แน่ๆไอ้ไหลเมื่อเช้าสองคลิปพูดแต่เรื่องเงินทีนี้มาพูดถึงเรื่องสี่หมื่นบังเอิญมากเลยนะคะมันบอกว่าตอนน้องหายเนี่ยมันมีเงินอยู่เยอะขายหนูขายหนูขายอะไรได้ก็เลยช่วยพี่สาวในการจัดการอะไรทุกอย่างตามหาน้องตามอะไรหมดไปสี่หมื่นจำได้ไหมคะสาวิตรีเคยเล่าว่าพอจัดงานศพอะไรเสร็จพอมีเงินที่เหลือจากงานศพก็ถามญาติญาติใครจ่ายอะไรไปบ้างก็จ่ายคืนให้แม่ไอ้ไหลบอกกับลูกสาวว่าน้องมึงจ่ายไปหมดสี่หมื่นหลักฐานใบเสร็จสักชิ้นก็ไม่มีเห็นแต่วันวันหนึ่งขับรถไปไปบนนั่นไปบนนี้ไอ้เงินสี่หมื่นคือเงินที่ต้องเอาไปแก้บน ตัวเองไปบนไว้แต่จะมาเอาสี่หมื่นแล้วตัวเลขโคตรบังเอิญเลยเนาะแล้วก็จะมาบอกว่า ตอนที่จ่ายไปงานศพน้องเนี่ยสี่หมื่นนะใจน้ำใจเด้อน้ำใจน้ำใจทำให้หลาน แต่พอพี่สาวให้ยืมเงินตัวเองไปขอยืมเงินจ่ายค่างวดรถสี่เดือนเดือนละหมื่นเป็นสี่หมื่น ตัวเองก็ไปถามพี่สาวแล้วว่าเงินน่ะจะเอาคืนไหมมึงเป็นหนี้เขามึงขอยืมเขาจะไปถามเขาทำไมว่าเขาจะเอาคืนไหม มันต่างกันกับสาวิตรีคุณออกไปก่อนคุณออกไปก่อนคุณออกไปก่อนเขาต้องไปถามว่าออกไปเท่าไหร่ จะเอาคืนหรือเปล่าบางคนออกไปคืออยากให้อยากช่วย ตอนนี้ตัวเองมาทวงว่า ไอ้สี่หมื่นที่พี่สาวให้ฉันมาเนี่ยจริงๆมันควรจะไปทดแทนกับที่ฉันออกไปก่อน มันคนละอย่างกันนะคะ อีตอนออกไปเนี่ยบอกน้ำใจนะไม่เคยคิดจะเอา จะไปถอนทุนคืนโดยการไปขอเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นแล้วก็บอกว่าเธอได้เยอะแล้วเธอจะเอาคืนทำไม มันคนละอย่างกันค่ะเพราะฉะนั้นไอ้ไหลตอนนี้ที่พูดทุกอย่างพูดเรื่องเงินเงินและก็เงินอย่างเดียวค่ะ เพราะอะไร เพราะว่า นางฟ้าอย่าง พรฟ้าปีใหม่ไมลี่ เวลาให้ไอ้ไหลให้เป็นลักษณะทำบุญไอ้ไหลได้แดกแค่สามพันแต่ไปให้ อีอึ่งอ้วนอีหยาดปอยเปต หนึ่งหมื่น ตามไปสนับสนุนคนนั้นคนนี้โดยที่คนที่พาไปคืออีก้อย อุ้ยบานด่าปีใหม่บานดานหยาพรฟ้าพรฟ้าไม่รู้จักอีดอกอีปีใหม่ไมลี่มึงไม่รู้จักกูเหรอสาบานมาให้ลูกมึงตายผัวมึงตายว่ามึงไม่รู้จักกูอีห่า เปลี่ยนชื่อเป็นว่าเล่นอีหอยหลอดนี่ไปเกี้ยวไอ้อนามัยก็ไปทำแบบนี้เหมือนกันไปเปไปนั่นไปนี่พอไม่ได้แดกเขา ก็ออกไป คอยจะไปหาหำหวานเจียวหวานเปเงินอย่างเดียว ไปเปทำไมให้อีอึ่งปอยเปตหมื่นหนึ่ง ไอ้ไหลนั่งน้ำลายแซบเนี่ย พูดแต่เรื่องเงิน พูดแต่เรื่องเงิน แล้ววันนี้เกิดอะไรขึ้นไปดูกันค่ะ ไอ้ไหลหม้อดำขึ้นไลฟ์ค่ะ ไม่มีคนดู คนดูไม่ถึงห้าสิบ ลงไลฟ์ปุ๊บ ผ่านไปเวลาหนึ่งตามที่เห็นมีคนดูแค่แปดสิบกว่าลบไลฟ์ทิ้งอาย เขินอายไม่มีคนดูทุเรศมาก คิดว่าถ้าฉันออกจากแนวด่าดำแจ๊ะแล้วมาทำแบบนี้จะรอดไหมไม่รอดค่ะ นชูคะ แกจะตายหาอยู่แล้วนะคะ ฉันไม่ได้อะไรกับนชูมากมาย พูดเพียงแค่ว่า เพราะเกลียดฉัน นชูถึงกับกล้า ให้ร้ายทนายตั้ม ถือว่านชูไม่ได้เป็นแฟนพันธ์แท้นะคะ แต่วันนี้นชูพูดว่าอย่างไร คอมเมนต์ระวังเด้อ เดี๋ยวยานอยากเปลี่ยนโซฟา เจออะไรนะคะ ดำระเบิดอีก ดิฉันอ่านไม่เข้าใจละ ตรงเนี้ยมองเห็นไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวอ่านชัดอีกทีหนึ่งอืมคอมเมนต์ระวังเด้อ เดี๋ยวยานอยากเปลี่ยนโซฟาเจอด่าระเบิดอีก เจอด่าระเบิดอีก นะชูคะ เสียดายที่เรารู้จักกันมานาน นะชูน่าจะรู้จักดิฉันก่อนที่จะรู้จักจันสี วันนี้เป็นเพราะได้ประแจแก่อย่างนะชูเลยหลงละเลง คอมเมนต์ระวังเด้อ เดี๋ยวยานอยากเปลี่ยนโซฟา เจอด่าระเบิดอีก ถ้าฉันต้องการเปลี่ยนโซฟาไม่จำเป็นต้องไปด่าใครระเบิดหรอกค่ะ ถ้าจะด่าระเบิดด่าเพราะว่า ไอสัตว์ไอเหี้ยไอสัตว์ละเลวตัวนั้นไม่ว่าจะหัวงอกหัวดำสมควรจะโดนด่าจริงไหมคะน้าชู น้าชูก็ไม่อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ ได้เงินไม่ได้เงินดิฉันไม่ได้สนใจหรอกค่ะ แต่น้าชูถ้าอยากจะเปลี่ยนฟันใหม่ อยากจะเปลี่ยนหัวใหม่ อยากจะเปลี่ยนตะกร้อปาก หรืออยากจะหาโรงเย็นไว้นอน หรืออยากจะหาเงินอมไว้ในปากตอนตายหา บอกนะคะ เดี๋ยวจะด่าระเบิดหาเงินไปช่วยนะชู กล้าฉะกับกูตรงๆไหมไอ้แก่ดิฉันเชื่อคุณยูโรนะคะ ว่าคุณยูโรไม่ได้จ่ายอะไรให้ไอ้พวย หรือไอ้พวยไม่ได้เรียกอะไร แต่น้ำใจของคุณยูโรก็คือ คุณยูโรต้องจ่ายค่าแรงอะไรแน่นอน ในเมื่อถ้าคุณยูโรมีแผนที่จะทำโรงรถ มีช่างอยู่แล้ว ถ้าไปจ้างช่างต้องจ่ายเงิน แต่เอาขี้ข้าในนาดงดอก เอาไอ้พวยมาทำ มีหรือที่คนอย่างคุณยูโรจะไม่จ่ายอะไรให้ นอกเหนือจากจะทำให้กินให้เกียรติอะไรแล้วทุกอย่าง ดิฉันเชื่อมั่นว่าคุณยูโรมีน้ำใจให้อยู่แล้วนะคะ เรียกไม่เรียกดิฉันไม่รู้หรอกดิฉันคิดว่าไอ้พวยฉลาดพอที่จะไม่เรียกเพราะรู้ว่าคุณยูโรให้อย่าบอกว่าพวยไม่เคยเอาอะไรทำทุกอย่างให้คุณยูโรฟรีหมด คุณยูโรจะเอาเสื้อมันยังต้องประมูลหมื่นบาท จะได้หอมแก้มจากมันก็ต้องประมูลหมื่นบาทมันไปทำโรงรถให้มีหรือคุณยูโรจะไม่ได้จ่าย เพราะว่าถ้าคุณยูโรไปใช้คนงานคนอื่นคุณยูโรก็ต้องจ่ายเงิน ดังนั้นเงินที่จะไปจ้างคนงานคนอื่นคุณยูโรก็เอามาจ้างทางไอ้พวยจ่ายเป็นอะไรดิฉันไม่รู้หรอกค่ะแต่ดิฉันมั่นใจ ว่าต้องมีค่าโสหุ้ยอย่างแน่นอน พวยเรียกไม่เรียกดิฉันไม่รู้แต่เท่าที่รู้คุณยูโรจะเอานู่นเอานี่เป็นอะไรที่พิเรตทีหนึ่งคุณยูโรต้องจ่ายทั้งนั้นจริงไหมคะ คุณยูโรพูดมาตรงๆดิฉันนับถือน้ำใจคุณยูโรนะคะดิฉันเห็นน้ำใจความจริงใจที่คุณยูโรมีให้ต่อป๋าช่างแม่ง มันซึมซับอยู่ในใจของดิฉัน เพราะฉะนั้นถ้าคุณยูโรพอจะมีอิทธิพลพอให้พวยกับอีเถิดทำอะไรได้ กราบค่ะคุณยูโร พาเขาสองคนผัวเมีย คุณยูโรจ่ายให้ก็ได้ หรือถ้าอยากให้ดิฉันช่วยจ่าย ดิฉันพร้อมจะช่วยจ่ายนะคะ ถือว่าทำให้ป๋าช่างแม่ง ทำบุญให้ป๋าช่างแม่งโดยให้สองตัวผัวเมียเนี่ยไปร่วมด้วย คงจะเป็นสิ่งที่ช่างแม่งปรารถนาที่สุด ถ้าคุณยูโรทำได้ ดิฉันกราบค่ะ ค่ะไอ้แค่มีทางหาแดกอีกแล้วนะคะ สาวิตรีขึ้นไลฟ์ ไอ้ขาหมูขึ้นบิทเทิลทันทีขึ้นต่อสู้กันดัมมันนี่อย่างนี้ก็เป็นการพูดถึงคดีวันนี้นะคะสาวิตรีก็แซวตลกตลก โปกฮาแต่ไอ้ขาหมูรับไม่ได้อีดำมึงมานี่อีสัตว์อีเหี้ยอีชาติชั่วนั่นโน่นนี่เวลามึงด่าเขามึงไม่คิดเขาไม่ได้ด่าอะไรมึงเลยแต่เขานั่งขำนั่งหัวเราะชะตากรรมของมึงวันนี้เมื่อวานมึงอวยพรวันเกิดลูกสาวเขา อวยพรแบบเหี้ยๆอวยพรโดยไม่นึกว่ามึงก็มีลูกสาว ลูกสาวมึงวันหนึ่งอาจจะ ต้อง ตกอยู่ในอะไรกรรมเวรที่พ่อมันทำ แล้ววันนี้เป็นอะไรปรากฏว่ามึงเสียเงินไปเกือบแสน มึงรับไม่ได้ออกมาด่าเขาอีดำอีเหี้ยอีสัตว์อีสารเลวดักหูพ่อมึงเหรออย่างนู้นอย่างนี้นะคะ ยอดวิวก็สู้ไม่ได้แต่ดิฉันขำสาวิตรีไม่ได้หยาบคายเลยได้แต่นั่งหัวเราะแต่ไอ้ขาหมูนี่รับไม่ได้มึงด่าเขาทุกวันเขาไม่อะไรมึงเลยพอเข้ามาเยาะมึงหน่อยนึงโอ้โหมึงจี๊ดใจมึงจี๊ดใจแล้วยอดวิวมึงก็กระจอกสัตว์ กระจอกสัตว์จริงๆ จากนั้นแนวสู้ของไอ้ขาหมูก็คือว่ากูจ่ายแสนแต่มึงเนี่ยต้องจ่ายเป็นล้านอย่างงู้นอย่างนี้ มึงอะจ่ายแสนแน่นอนมึงจ่ายแล้วศาลตัดสินแล้ว แต่ของสาวิตรียังต้องรอ เพราะฉะนั้นมึงอย่าปากดี ปักป้ายสองปักป้ายสามอย่างนู้นอย่างนี้มึงปากดีมาตลอดมึงทำได้ประสบความสำเร็จไหมปักป้ายหนึ่งถ้าไม่ใช่บูมน้อยที่เข้ามาช่วยเสริมลำพังตัวมึงเองมึงไม่มีปัญญาอะไร มึงมันกระจอก ส่วนภาพแรก บอกว่านี่ไงทองกูห้าบาทกูยังอยู่ กูถอดเอาไว้เป็นเทคนิคเว้ยกูถอดเอาไว้ในรถ เดี๋ยวศาลจะเห็นว่ารวย ใส่ทองไปเยอะๆ เดี๋ยวศาลจะเห็นว่ารวย แค่นี้ยังหลอกตบตาศาล ขอความเห็นใจเดี๋ยวศาลจะเห็นว่ารวย มีทองขนาดนี้เงินแค่ห้าหมื่นไม่จ่ายเข้าไปเลยล่ะทำไมวางศาลแค่หมื่นห้ามาเลยถอดถอดทองทิ้งไว้ในรถนะคะ แต่บอกตรงๆนะคะ ทองปลอมมึงก็เคยเอาไปหลอกพระอาจารย์พลกับลูกศิษย์มาแล้ว เพราะฉะนั้นไอ้ทองที่มึงชูเนี่ยของจริงหรือเปล่าไอ้สัตว์